ใครตะโกนอะไรเนี่ย
เออใครตะโกนอะไรเนี่ย โอ้ต้องหวัดดีปีใหม่ใหม่เลยอัดไม่ติดโถ่เอ้ย <laughs> โอ้ คนไม่ได้เห็นแบบว่าไอ้นี่เลยอะโคตรเซ็งเลย นั่งสิ นั่งใหม่จะเข้าหมดผู้ชม โอ้ย ทุกคนไม่ได้เห็นผู้สวยๆเลยแย่จังโอ้โห มีใครถ่ายรูปไอ้ผู้ Happy New Year บ้างอะ
ไปอยู่แต่มันไม่ได้เห็นหมดนะ
โอ
ของเรามันบั๊กกันดิ
้
ไม่เห็น
อย่างเซ็งอ่ะโอ้มันสวยมากเลยอ่ะโอ้โห ลุงนี้น่ากด screenshot เอาไว้ด้วยเผื่อไว้โอ้เซ็งมากเลย อย่าง sad
เรียบร้อยบ๊อบถ่ายใหม่
เนี่ยถ่ายอยู่โอ้
ไม่มีคนเลยอะ
โหท้องฟ้าไม่บั๊ก เร็วจริง
แล้วก็โตพวกคน
มันบ้าไงคือของอู๋มันไม่มืดเหรอ
เออมันไม่มืด
แล้วไม่มีฟูไหม
มี
จุดพลุตอนกลางวัน
มีเรือด้วย แล้วมันประเด็นมีเรือวิ่งผ่านนะเรือ
แล้วดูเรือพวกนี้เขาอะไรอ่ะเขาซิ่งอะไรอยู่ใน
เรือฟ้า
ท่าเรือเนี่ย what the fuck
โคตรแย่
เราอยากให้มันขึ้น Happy New Year อีกจังเลย
เอออยากให้มันขึ้น Happy New Year อะ <laughs> ขออีกรอบนะแก้ตัว ขอแก้ตัวได้ไหม โอ้เซ็งเลยเซ็งจริงเฮ้ยเราสามารถบินไปหาปูได้ปะ
ใช่
เดี๋ยว
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้อะสุดแค่นี้อะดิ
แต่ผู้สวยอะ
โอ้ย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 
บินสูงอยู่นะเว้ย
ก็สูง
ก็บินสูงอยู่นะ
สูงอยู่สูงอยู่อยากแล้วลงมาต่ำๆดิ มันเห็นทั่ว
เมื่อกี้มันขึ้นแล้ว
ไหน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 ตรงไหนอะ
มันขึ้น Happy New Year อยู่
ใช่เหรอไม่นี่ลุย
เออปะเนี่ย
ไม่มันมาเป็นคำเลยนี่เห็นปะ
ไม่เห็น
ขึ้นว่าอะไรวะ ไม่เห็นเหรอมันมาเป็นคำอ่ะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
ไม่เห็นปะ
อยากได้ Happy New Year ใหญ่ๆแบบตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกยากว่ะ
อยากให้ทุกคนได้เห็นจังเลย
แพงก็ไม่ต่างหรอก
โอ้ย
ไม่ขึ้น Happy New Year ค้างไว้วะ
เออนั่นดิ
เพลงโจโกโบใครเล่นเพลงโจโกโบ
เออใครเปิดอ่ะ ใครเล่นอ่ะ
เราเอง
โจโกโบเฉย
เออวะ
ติ๊ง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  ไม่มีเพลง Happy New Year อะไรเงี้ย มีแต่โจโกโบป่ะ
พอมันเป็นคำ
อาริกาโตโจโกโบ
เซียวเซียวเซียว ดูคุณยืนเลยครับ
โอ้อลังการมาก แต่ฟ้าไม่มืดทำไงดีวะเนี่ย
ทำใจ
เลียอูลีลีลี ลีลีลี ไปทุกคนไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่าไป ก่อนที่ภูมันจะหมดเฮ้ย ภูมันขึ้นตรงไหนวะเมื่อกี้เห็นอยู่ ตรงนะ เอ้าหล่นบ้านชิบหาย เมื่อกี้เห็นภูมันขึ้นตรงเนี้ย เจอละเจอละเจอละนี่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  มันขึ้นจากไอ้เสาวันเนี้ย
ไหนวะ
นี่ไง นี่อ๋อไอ้ลุงตัวตลกนี่มันยิงอยู่นี่ไง
คนอื่นแม่งลง Happy New Year กับแฟนกูลง Happy New Year กับเกม
เอ้า ธรรมดา
Happy New Year กับแสงอ่ะ
อะไร
ลงกันแสงอ่ะ
นี่
ไอ้กูลงหน้ามึงก่อนไหมล่ะ
ถ่ายรูปคนนี้ดีกว่า
วอนจริงๆเลยเราเนี่ย
ถ่ายรูปกับคุณลุงตัวตลก
จริงๆเลย
จุดพลุอาว่า แบ๊ะ นี่จัดไปหนึ่งบทเพลง
หลอกดาว
ในขณะที่ทุกคนก็กำลังนั่งอยู่ตรง หลังคาโอ๊ยกระตุกกระตุก
เฮ้ยไอ้ลง2000 Happy New Year
เอาว่ะ Happy New Year แล้วว่ะ
Happy New Year มิว
มินพูด Happy New Year เป็นภาษาสวีเดนนี่
สวีเดน
พูดว่าอะไรนะกองนางตัวปะ
สวีเดน
กองนางตัวปะ
เห็นไหมมินบอกว่าสวีเดน
กองนางตัวส่วนจีนก็
สวีเดน
ส่วนจีนก็ชิ่งเหนียควายเลอ
ชิ่งเหนียควายเลอ
ไอ้นี่เข้าหนีมา
ตรงที่เรายืน
ก๊อกกวางตวงหรือว่าชิ่งเหนียควายเลอ
น้องชายอ่ะ
โอเคก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคน มีความสุขกับปีใหม่นะครับแล้วก็ ปีใหม่นี้ผมก็จะเริ่มทำช่องจริงจังละ ก็หลังจากที่ในช่องก็มี Dead Space ที่จบไปเนาะ หลังจากนี้ก็จะมีคลิปอีกหลายๆคลิป มาแน่นอนก็คือทำละจะจริงจังก็คือปีนี้ก็ตัวผมเองก็ขอให้ ประสบความสำเร็จดังฝันที่ตั้งเอาไว้นะฮะ จะเริ่มด้วยการ ฉลองปีใหม่ใน Black Desert <laughs> ฉลองปีใหม่แบบเหล่าเกมเมอร์นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในทุกๆเรื่องนะครับขอให้มีความสุขในปีนี้ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
มองไม่เห็นอะไรเลยเว้ย
อะไร
แถวมาคือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ต่อต้องปรับภาพ
ก็ตองมองเห็นแต่แสงไงเพื่อน
มึงนี่มอทาตีนจริงๆเลย ข้ามปีแล้วยังเหมือนเดิม
Choose me. Choose me. So I need to.